คุณพี่นี่มันซีรีส์จรรโลงใจจริงปะเนี่ย ตอนแรกๆมันก็ใช่หลังๆมันเริ่มอะไร หรือว่ามันต้องแบบ feel มีดราม่ากันสักเล็กน้อยเนาะเรื่องมันจะได้สนุกกลมกล่อมนี้หรือเปล่า แต่อย่าดราม่ามากนะ เดี๋ยวฉันจะวีน อี พี นี้เป็นแบบ feel อี พี ประกวดดาวเดือน ซึ่งลูกสาวฉันเนี่ยคือไม่ได้อยู่แล้ว ดูจากความสามารถลูกสาวฉันเนี่ยน่าจะวาดรูป เห็นคนดูเนี่ยหาวหลับไปตื่นนึงวาดรูปโชว์แน่นอนเนาะส่วนตอบคำถาม ปล่อยมันไปเนาะ ลูกสาวฉันเนี่ยแหละไม่ได้จริงจังกับการประกวดดาวเดือนอยู่แล้ว แต่ว่า ก็เข้าใจได้เพราะว่าชื่อเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่าเจนจะเป็นดาวสินกรรม ก็เป็นดาวสินกรรมไม่ได้เป็นดาวมหาลัยเนาะซึ่งดาวมหาลัยก็ยกให้เยเดียไปเยเดียเหมาะสมกับตำแหน่งมาก ไม่รู้ว่าเยเดียโชว์ความสามารถอะไรนะ แต่ว่าน่าจะแบบความสามารถเลิศแล้วตอบคำถามเลิศเนาะอะไรก็ไม่รู้เลิศไปก่อน เพราะว่าไม่เห็นด้วยเลิศไปก่อน เพราะว่าเออได้ตำแหน่งแล้ว ตอนแรกทำแบบว่ามากุ้งกิ๊กกุ้งกิ๊กกับเยพี่ไดเนาะทำให้เยเจนเข้าใจผิดใช่ป่ะว่าเยกิ้งเนี่ยมันแบบว่าชอบพี่ไดแน่ๆเลยอะไรอย่างนี้ แต่ความเป็นจริงแล้วเยกิ้งคือน้องสาวพี่ไดอ่ะจริงปะตอนแรกฉันคิดว่าเยกิ้งจะร้าย พอไปดูไปดูมา เอ๊ะ ก็เหมือนเยกิ้งจะดีเออแลจะเลิศแลจะแบบไม่ร้าย สรุป ก็ร้าย อยู่ข้างๆเยเจแล้วก็บอกว่าเลิกยุ่งกับพี่เราซะพี่เราควรแบบว่าได้แฟนที่ดีๆกว่านี้ แล้วประเด็นฉันเพิ่งชมยายกิ้งไปแบบแบบน้ำลายยังไม่หายแห้ง ชีร้ายใส่ลูกสาวฉันอีกแล้ว และ อี พี หน้าชีกิ้งชีร้ายเป็น feel อะไรน้องสาวห่วงพี่สาวอะไรอย่างงี้หรอฮะงี้ปะ ยีกิ้งเห็นไหมแววเนี่ยมันแลที่แบบฉันจะไม่ถูกชะตาเนาะ อี พี หน้าฉันต้องวีนยายกิ้งอีกแล้วเหรอเนี่ยเนาะแต่ก็ช่วยไม่ได้จริง แล้วก็ฉันขอวีนพี่แชมป์อีกหนึ่งคนพี่แชมป์เนี่ยเป็นคนที่ไม่รู้จักเวลาเวลาเนาะมาคุยกับยายเจน อะไรนักหนาก็ไม่รู้พี่แชมป์ พี่แชมป์ไม่ชอบคนอื่นได้หรือเปล่า มีหลายคนตั้งเยอะแยะพี่แชมป์ลองเยพะลองหน่อยไหมฮะพี่แชมป์แชมป์กับพะลองลองดูอะไรใหม่ๆพี่แชมป์หยุดยุ่งกับยายเจนก่อนดูหน้ายายพี่ไดด้วยฉันเห็นแล้ว อี พี หน้าเนี่ยฉันว่าเดี๋ยวยายพี่ไดเนี่ยหึงยายเจน แน่ๆชัวร์ๆแล้วพี่แชมป์เนี่ยแลเออแลไม่ค่อยถูกจริตฉันสักเท่าไหร่อ่ะพี่แชมป์เป็นตัวละครที่แลจะไม่ใช่ลูกชายลูกสาวของฉันฉันรู้สึกว่าพี่แชมป์มันจะแล feel อ่อมๆเหนื่อยๆมาแบบเวลาแบบงงๆอะไรอย่างเงี้ยเธอฉันไม่ชอบตัวละครที่มันเป็นแบบ feel เนี้ยเนาะ เออ พี่แชมป์เดี๋ยวเดี๋ยว อี พี หน้าถ้าพี่แชมป์ เออทำอะไรไม่ถูกใจเดี๋ยวจะวีนพี่แชมป์นะขอขออนุญาตพี่แชมป์ด่วนเออส่วนอะไรกะ เยพี่ไดชวนเจนกินข้าว เออเยหวายเนี่ยให้คำปรึกษาดีมากเออคำปรึกษาเนี่ยดีทุกอย่างเลยอาชุดที่ตกตะลึงอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่า <laughs> เราก็ไม่คิดไงว่าอีกฝ่ายนึงว่าแบบจะแบบแต่งตัวชิลๆหรือเปล่า คือฉันก็เป็นนะเวลาแบบว่าไปกินข้าวกับผู้ชายอะไรเงี้ยแล้วฉันก็ feel แบบจัดเต็มเลยไงเนาะให้ผู้ชายตะลึงในความสวยของเราสรุปไปปุ๊บผู้ชายแต่งตัวธรรมดามาก ทำไมไม่นัดฉันก่อนล่ะ <laughs> แต่งตัวไม่นัดกับผมเลยนะครับ <laughs> เออฉันเป็นเหมือนยายเจนมาก่อนแต่ฉันไม่ได้แต่งตัวเท่ากับยายเจนยายเจนเนี่ยแต่งตัวอึ้งเกินฉันเห็นแล้วฉันอึ้งเลยฉันอ้าปากค้างเลยลูกสาวฉัน ฮ่า คือก็ไม่คิดว่าลูกสาวฉันจะแต่งตัวจัดเต็มเกินไงนะมา feel เออชุดทหารเรือมี feel มีหมวกด้วย แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์หมวกซ้อนหมวกอีกทีนึง ใครเป็น costume ให้ลูกสาวฉัน มาคุยกันหน่อยไหม แต่ก็เอ็นดูความยายเจนอะ ถ้าฉันเป็นพี่ไหนฉันก็ชอบอะนางน่ารักจริงๆเนาะโอเคเดี๋ยวติดตามชม อี พี หน้าเนาะขออย่า อี พี หน้าอย่าให้ดราม่ามากเนาะแม่ไม่ไหวจริงๆ โอเคทุกคนจบแล้วสำหรับการ reaction และการ recap เมาท์มอยเมาส์ฉ่ำกับเจนจะเป็นดาวสินกำ อี พี ห้าจ้าเดี๋ยวเจอกัน อี พี หก เดี๋ยวมารอก่อน บ๊ายบาย